Gen Z ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจได้อย่างไร Gen Z เนี่ยจะเรียกรวมๆหมายถึงพวกคนหนุ่มสาว เยาวชน วัยรุ่นนะหรือว่าอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่อะไรพวกนี้ก็ยังได้เนี่ยครับ จะทำธุรกิจให้สำเร็จเนี่ยต้องเป็นยังไง นะน่าคิดอยู่เหมือนกันเนี่ยครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยครับ จะไปทำธุรกิจให้สำเร็จนี่ไม่ใช่ไปนักลงทุนไปซื้อพวกคริปโตบิตคอยอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับอันนี้เป็นหนทางสู่ความวิบัตินะครับ เนื่องจากว่าเราเอาเงินลงไปปุ๊บเรานั่งเฝ้าหน้าจอไม่เป็นทำมาหากินนะครับขึ้นขึ้นลงลงก็เสียสติ อย่างนี้นี่ไม่ดีนะครับ อย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่านะแม้แต่กูรูยังเจ๊งยกเว้นกูรูที่เป็นพวกสมุนอาชญากรปลุกปั่นให้เราไปนั่งเล่นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยถ้าเราจะเป็น นักธุรกิจนักลงทุนที่แท้เนี่ยอย่าได้คาดหวังนะว่าเราจะเป็น แบบเจ้าของธุรกิจขนส่งแบบใหม่ หรือเป็นเจ้าของพวกโทเค็น Bitkub อะไรแบบนั้นเนี่ยนะครับนะประสบความสำเร็จอย่างนั้นไม่ได้หรอก คือคนรุ่นเก่าอย่างนายธนาคารชื่อดัง หรือเจ้านู้นเจ้านี้เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งอย่างนั้นไม่ได้หรอก นะอันนั้นคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในหลายล้าน ไม่ใช่หนึ่งในล้านนะครับ และถ้าเราเป็นแค่อันดับสองเราก็ต้องถูกอันดับหนึ่งพิชิตไปหรือทำร้ายจนจบไปอย่างนั้นเป็นต้น ดังนั้นอย่าไปคาดหวังว่าเราจะมีโอกาสไปเป็นขนาดนั้นนะครับ เอาทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ อย่างพอเพียงอย่างที่เรียกว่าคุ้มค่าก็พอแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำธุรกิจให้สำเร็จเนี่ยสำหรับ Gen Z หรือคนหนุ่มสาวเนี่ยต้องทำยังไง อันแรกเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเราต้องสั่งสมประสบการณ์นะ เราเป็น Gen Z อายุไม่เกิน ยี่สิบแปด ใช่ไหมครับ ยังสั่งสมประสบการณ์ยังไม่ดีพอหรือเปล่า แต่ถ้าเรามั่นใจก็ลุยได้ แต่ถ้ายังไม่มั่นใจเนี่ยสั่งสมประสบการณ์ไปก่อน อย่าได้รีบร้อนนะครับ อีกอย่างหนึ่งเราต้องศึกษาตลาดนะนะตลาดมันเป็นยังไงหังเช้งเนี่ยมันเป็นยังไงไม่ใช่อยู่ดีๆเราก็ลุยไปตาม passion อย่างนี้ไม่ได้ รับรองว่าถ้าเราศึกษาตลาดได้ดีเนี่ยเราประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องคิดให้ได้แบบนั้นนะครับ หรือว่าเราต้องมีความรู้นะประสบการณ์นะมี ความรู้ด้วย ความรู้มีอะไรบ้าง ความรู้สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องการเงิน เราจะวางแผนได้ยังไง อันนี้การเงินนี่ช่วยเราได้มาก อันที่สองความรู้ที่ต้องมีขาดไม่ได้เนี่ยก็คือการตลาด การตลาดนี่ทำให้เราสามารถที่จะคาดการณ์อนาคตได้ นะอนาคตมันจะไปทิศทางอะไรยังไงเนี่ยแล้วเรามีความรู้เรื่องการตลาดเนี่ยเราก็ไปได้ อันที่สาม ก็คือความรู้เรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการ ถ้าเรายังเป็น คนหนุ่มสาว Gen Z อยู่เนี่ยถ้าเราไม่มีความรอบรู้เรื่องการบริหารจัดการองค์กรเนี่ยมันก็โตไปไหนไม่ได้นะยกเว้นทำคนเดียวเป็นแบบศิลปินเดี่ยวอะไรเงี้ยเนี่ยครับทำแบบลุ่มๆดอนๆด้วยนะอย่างนี้สำเร็จยากนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับนะ สุดท้ายเนี่ยคนหนุ่มสาวเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยครับต้องมีความคิดที่ปฏิวัติ ก็คือว่าไม่ได้ไปลอกเลียนใครเนี่ยครับนะมีแนวคิดใหม่ๆนะมีแนวคิดที่เป็นอิสระ นะก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าเราแบบว่าเป็นพระตีระฆังไปวันวันหนึ่งงองแงงงองแงงงองแงงแล้วก็เลียนแบบเข้าไปเรื่อยๆหรือทำไปอย่างที่เคยทำทำกันมาอย่างนี้โอกาสที่จะสำเร็จเนี่ยคงจะยาก ดีไม่ดีโดนคู่แข่งเขมือบอีกต่างหาก นี่แหละครับหนทางแห่งความสำเร็จของ Gen Z หรือคนรุ่นใหม่ ควรเป็นเช่นนี้แหละ